ใสขนาดไหน ห้า เอ็น ที ยู นะครับแต่ปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับเพิ่งเริ่มน่าจะสักปีที่แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้ว ประกาศของการประปาภูมิภาคกับการประปานครหลวงเนี่ยเขาไปเน้นเรื่องของความปลอดภัยของน้ำบริโภคเนี่ยนะครับเขา limit เลยว่าค่าน้ำประปาของเขาเนี่ยค่าความขุ่น ไม่เกินหนึ่ง เอ็น ที ยู หนึ่ง เอ็น ที ยู นะครับให้เรา ทำเครื่องหมายหรือ remark แบบว่าเนี่ยวิธีการดูบ่อบาดาลคือว่ามันเริ่มมีปัญหาไหมเนี่ยนะดูจากความขุ่นได้นะครับ ถัดมาสีนะครับสี ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย นะครับน้ำบาดาลไม่ควรจะมีสีถ้าบ่อคุณภาพดี โดยเฉพาะถ้าคุณตั้งใจจะทำน้ำแร่ไม่ควรจะมีสีมันควรต้องใส นะครับนี่เราก็ไปดูในมาตรฐานของเขาว่าน้ำแร่เนี่ยกำหนดมาตรฐานเรื่องสีไว้ไหมซึ่งไม่ได้กำหนดนั่นก็คือแล้วแต่
ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง session นะครับของ week ที่สองหลักสูตร ติวผู้ควบคุมการผลิตน้ำดื่ม น้ำแร่และก็น้ำแข็งนะครับ ในหัวข้อวันนี้นะครับ ที่ได้อาจารย์ทัชชะนะครับมาเป็น วิทยากรรับเชิญ เราอยากให้ ผู้เข้าร่วมอบรมได้ความรู้ ได้สาระจากการวิเคราะห์ ผลน้ำดิบจริงๆ สืบเนื่องมาจากงานนะครับที่เรากำลังออกแบบ โรงงานน้ำแร่เราได้วิเคราะห์บ่อน้ำแร่ครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองวันนี้เราก็เลยมาขยายให้กับเพื่อนๆได้ดูกันว่าที่เราพูดเสมอนะครับว่าแหล่งน้ำเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ทั้งหมดสามพารามิเตอร์ในแต่ละพารามิเตอร์เนี่ยมันมีสิ่งไหน ที่เราต้องรู้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่า พี เอช ทำไมเราถึงต้องบอกว่าค่า พี เอช คือกายภาพ ทำไมเราต้องพูดถึง conductivity และเราทำไมต้องพูดถึง ในเรื่องของสี เห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้คือกายภาพวันนี้อาจารย์ทัชชะได้มา เขย่าได้มาขยับแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับคิดว่าใน part ตลอดสองชั่วโมงภาคเช้าเนี่ย หลายๆคนคงได้ประโยชน์กันไป ไม่มากก็น้อยสามารถจะนำประโยชน์เหล่านี้ไปใช้ในการสอบผู้ควบคุมนะครับแล้วก็นำประโยชน์เหล่านี้ไปใช้ในการออกแบบโรงงาน น้ำดื่ม น้ำแร่ วันนี้พี่ออสในฐานะผู้บริหาร สถานีนะครับน้ำดี เอส เอ็ม อี Station ก็ รู้สึกดีใจนะครับ ว่าเราสามารถที่จะนำคนที่มีความรู้เฉพาะด้านมาแบ่งปัน และก็เจอกับพี่ออสในเทปต่อไปนะครับ วีคหน้า เราเจอกันนะครับ แล้วก็อังคารนี้มีนัด pre-test ยังไงทบทวนความรู้กันนิดนะครับ pre-test สามสิบ ข้อก็จะรู้เลยว่าใครจะสอบได้ ใครสอบไม่ได้ ก็จะต้องกลับมาทบทวนให้มากยิ่งขึ้น ยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดี ครับ